แล้วขนแล้วฟิว แล้วแม่มันก็กิน
ทั้งโต๊ะ
I think
เลิศปะ เลิศจริงมีดีปะ
อะไร
เออว่าละ
so sweet.
ไม่เลิศจริงมีดีเหรอ
บทอันต่อไปยาวมากเลยนะ
อุ้ยหนูมีข้าวฝากแม่ไหมหนูลืม
ทุกคน
ค่ะ พี่ฟ้า ที่มันร้อนมันจะอร่อย
ถ่ายกันยาวมาก น้องอยากกินนะแกะให้น้องหน่อยสิ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ ไม่อยากเหม็น ก็แกะแล้ว
อย่างนี้
Thank you.
อร่อย
นี่
อร่อยแหละ แกทำทำไม
Google เหรอ
เป็นอะไร หนูอยากเล่นมุกอะแต่หนูไม่เล่น
ได้กลิ่นไชโป๊ บอกหนูว่า
โอ้
เห็นคอมเมนต์ไหมคะ
ไม่ให้ขึ้นเลยอ่ะ
ค่ะ